นะครับหงายท้องเบาๆนะครับ เพื่อทดสอบศักยภาพของตัวฮอนะครับ เอาหางเข้านะครับ basic พื้นฐานที่ทุกคนจะต้องบินนะครับถ้าก้าวไป 3D นะครับ ก็จะต้องมีการมา hop ด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงวัน สุดสัปดาห์นะครับ เย็นวันศุกร์แบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็น สนามหญ้า นะครับสำหรับที่ จริงๆแล้วคือสนามยิงปืนนั่นแหละนะฮะ <laughs> ของค่ายยิงปืนจังหวัดลพบุรี วันนี้ผมก็เลยเอาฮอนะครับ มา จะมาบินตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาสองลำแต่ได้ ผมลืมนี่นะผมลืมก็คือไอตัว X3 เนี่ย ที่ผมเคยรีวิวขายเป็นมือสองเนี่ยลำเนี่ย อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับสำหรับลำนี้ ใครที่สนใจก็ทักมานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายชุดไฟให้ดูนะครับ แล้วก็ ตัว ทาเขาเรียกว่า ALIGN SPORT นะครับลำนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแจกแจงให้ดูนะครับ ในเรื่องของชุดไฟแล้วก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแล ซ่อมmaintenance ต่างๆนะครับ เพราะว่าผมเคยเล่นมาแล้วก็ ถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งผมก็อิ่มตัวกับมันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็กลับเอามาทำคอนเทนต์ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็มีมือใหม่หลาย ๆ คนที่เล่นฮอตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูคลิปผมยอดวิวสูงมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะฮะ ก็รู้สึกว่าคนเล่นทารอตเยอะจริง ๆ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของจุดที่แบบว่าต้องแก้ปัญหา หรือว่าจุดที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดู X3 มันก่อนนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมได้เลยครับ สภาพโดยรวมนะครับ ก็จะมีตัวครอบหางให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ผมเคยรีวิวในคลิปที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้เปิดชุดไฟให้ดูสักเท่าไหร่นะฮะ blade นะครับ แบบนี้เลยนะครับ blade เป็น Formula นะครับ Formula เป็นขาสกีแบบว่าเป็นตีนเป็ดนะครับ ชุดหางเป็นสายพานนะครับ เป็นสายพาน ชุดหางสายพานใบหางคาร์บอนนะครับ ยี่ห้อเดียวกับ blade หลักนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ชาร์จแบตนะ <laughs> ลืม เดี๋ยวว่าตอนเช้าเดี๋ยวผมจะไปบินรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวทารอต นะครับ มาบิน hop เดินทาง 3D เบาๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับลำนี้ นะเปิดชุดไฟให้ดูนะครับ ก็เป็น servo ยกพีทคิง นะครับ servo ยกพีทคิง กล่อง K-bar น้ำเงินนะครับ มอเตอร์ Xnova นะครับ Xnova servo กันหาง King นะครับ speed Hobbywing Platinum 60 แอมป์ นะครับ 60 แอมป์ชุดไฟตามนี้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ สำหรับลำนี้นะครับ ก็เพิ่งเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เอามาบินแล้วก็วันนี้ก็ปรับแต่ง ในช่วงพักกลางวันนะครับ base เป็น base Tarot นะครับ ใครที่กำลังเล่น Tarot นะครับ ก็ตามมาดูคลิปผมได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ต่อๆไปให้ดูด้วยนะครับ สิ่งที่ผมจะต้องแก้ปัญหาก็คือตรงตัวล็อก canopy ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องขยับไปข้างหน้าอีกนะฮะ อาจจะอยู่ตรงประมาณรูนี้แหละ นะครับ ต้องขยับไปอีกรูหนึ่ง ชุด head ก็เป็นชุด head ของ Align นะครับ เป็น DFC นะครับ เป็นแบบนี้เลยชุด head ของ Align ตรงนี้ตอนแรก ๆที่มาก็มีคอนๆนิดๆ ผมก็เลยขันเข้าไป ให้แน่นนะครับ แล้วก็ ตัวรถลิง3ตัวเนี่ย ก็คือก็ปรับระยะให้มันความเอียงของ Arm Servo เนี่ยเท่ากัน servo ยกพีเป็น KT 215นะครับ ย้ายจากตัว Tarot ลำนั้นมาใส่ลำนี้ นะครับ มอเตอร์เป็นโหดึกดำบรรพ์เลยนะฮะ ก็ถือว่าหายาก Align นะครับ Brushless 430L นะครับ speed Hobby Wing Platinum 60 แอมป์ กล่อง Beast X เวอร์ชัน3นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นกันหาง เป็น servo กันหางของ Futaba นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า Futaba ตอนนี้สายตาผมเริ่มยาวแล้วมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะฮะ S 9257 นะครับ Futaba หายากนะรุ่นเนี้ย หายากมาก ๆ เลย นะครับชุดไฟก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ผมจะต้องมาใช้เป็น Tarot Sport เนี่ยเป็น Align Sport ลำนี้ก็เพราะว่าเวลา maintenance นะครับ สายพานเนี่ยเวลาใส่เข้าไปเอาลวดแทงเข้าไปปุ๊บ มันเอาไปคล้องกับตรง pinion ตรงนี้จะง่ายกว่า ถ้าเป็นของ Tarot จะต้องมารื้อทั้งประกับบูมนะครับ จะวุ่นวาย ผมเลยต้องมาบินแบบนี้ แต่ว่าในส่วนของ swash plate อะ ตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะตั้งยากหน่อย มันต้องมีเทคนิคนิดนึง แต่ผมมีเทคนิคอะผมทำได้นะ หมุนอยู่ในแกนเลย แล้วก็เวลายก swash plate ขึ้นเนี่ย ก็จะยก เท่ากันแบบนี้เลยนะครับ ผมแก้ปัญหาได้นะครับ ตรงนี้ ทำได้ ชุดหางก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยเมื่อวาน ชุดหางเป็นสายพาน นะครับ เป็น Tarot นะครับ DFC เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดผิดฮะก็เป็นชุดหางสายพานนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อยอดในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าผมมีการแก้ปัญหายังไง ถึงให้มันดูบึกบึนแข็งแรงนะครับ แล้วก็ดู mechanic ค่อนข้างที่จะเป๊ะนะฮะ บูมนะครับ อันนี้โหฟินตั้งอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนขาสกีใหม่ ผมว่ามันโหลดเตี้ยไปเดี๋ยวผมจะใช้เป็นขาสกีแบบยกสูงสีขาว นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะเดี๋ยวไปบินกันเลยดีกว่าสำหรับลำนี้นะฮะ สวยงามมากๆนะครับ ผมตั้ง idle ด้วยนะครับ ก็ idle ก็อยู่ที่รอบ 90 มั้ง ส่วน normal อยู่ที่ 87 นะครับ ประมาณนี้แหละที่ผมจำได้นะ เดี๋ยวผมจะมาต่อยอดให้กับท่านผู้ชมได้ดูอีก ในคลิปต่อๆไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ของฮอตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เวลาใส่ canopy ก็ต้องดันเข้าไปเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เนี่ยผมจะต้องเปลี่ยนนะครับ ที่จะต้องใช้รู ขยับให้มัน ไม่ฟิตนะฮะ อ้าวบินเลยดีกว่านะฮะ hop เดินทาง มี 3D ด้วยหรือเปล่า ก็คอยดูนะฮะสำหรับลำนี้ Parrot เอ้ยไม่ใช่ Parrot ALIGN SPORT 450 นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือ Tarot นั่นแหละฮะ เพราะว่าอะไหล่มันใช้ด้วยกันได้นะครับท่านผู้ชม ขาสกีมเตี้ยนะครับ พอวางในพงหญ้าก็ กลืน กลืนกลืนไปหมดเลยนะครับ ลำนี้ย้ำนะครับว่าเป็นหางสายพานนะครับ หางสายพาน เนี่ยครับหมุนอยู่ในแกนเลยนะฮะ
Ice in my veins, I've been driving this train.
ลมแรงด้วยนะฮะ
Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never change. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
ยังมี อาการสั่นนิดๆ นะครับในเรื่องของ
I work hard each and every day.
ตัว ลำนะครับ
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
หงายท้องเข้าไปแล้วนะครับ
I won't stop till I make a change.
หงายท้องเบาๆนะครับ เพื่อทดสอบศักยภาพของ
I withdraw on the things I make.
ตัวฮอนะครับ
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capping space.
เอา หางเข้านะครับ เบสิกพื้นฐานที่ทุกคน
I won't stop till I hear 'em say.
จะต้องบินนะครับ ถ้าก้าวไป 3D นะครับ ก็จะต้องมีการมา hop ด้วยนะครับ hop สี่ทิศนะครับสำหรับหงายท้องส่วน normal ก็ต้อง hop สี่ทิศเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ
แล้วก็มีหมุน ผมก็ยังไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยจะต้อง มาเก็บพื้นฐานอีก เพราะว่าไม่ได้บินมาหลายเดือน
3 a.m.
นะครับ
and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend, that's right. In the AM, that's my only friend, no light,
นะครับ mechanic ก็ถือว่าโอ เคนะหงายท้องได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ ธรรมดาแล้วนะครับ
just the sun coming up on the horizon.
สำหรับ ตัว
I lose track of time, yeah, I move fast and time.
ALIGN SPORT นะครับ 45450 หางสายพาน
A new path to vine, yeah, I true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move fast and die. I work hard each and every day.
รอบไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ ก็พอแบบตุยๆ
Get lost in the words I say.
พอได้นะครับ ปิ้งปลาเข้านะครับ
I all
ปิ้งปลาออกนะครับ
flaws, no I play. I won't stop till I make a change.
หงาย ท้องนะครับ
I withdraw on the things I make.
3 เซลล์นะครับ 3 เซลล์ ใช้แบต 2,200 นะครับ
Flaws in the flawless state.
หงาย ท้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับ
I build tall, never cavitate. I won't stop till I hear him say.
นะครับ เล่นไปก็เสียวไปเหมือนกันนะฮะ เนี่ยมา hop หงายท้องหมุนช้าๆการรอบทิศนะครับ ต้องมาเก็บใหม่หมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดินทางบ้างนะฮะเดินทางบ้างนะครับ แต่ว่า 3D ก็จะต้องแบบว่า อาการก็
Ice in my veins, I've been driving this train.
พอได้ อยู่นะ
Years in this lane, there's no stopping this flame.
แต่ว่าในส่วนของ
'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
ความ ตึงของรอบเนี่ยผมว่ามัน ยังไม่ถูกใจ เท่าไหร่นะครับแต่ก็อย่างว่านะครับ
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great.
ศักยภาพของฮอก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ เราต้องดูศักยภาพของมันด้วยนะครับ เหมือนเราเอา ซาเล้งมาวิ่งเป็น100 กว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะนะ บินไปแล้วนะครับกับเจ้าตัว Tarot เอ้ยพูดผิดตลอดเลยนะฮะผมจะเรียกว่า Tarot ก็ได้นะ มันก็คือ Tarot นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ main gear main shaft ชุด head นะครับ ชุดหางบูม ก็จะใช้ร่วมกันกับของ Tarot ได้หมดนะครับสำหรับฮอที่เป็นไซส์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็น ALIGN SPORT แต่ว่า ALIGN SPORT ลำนี้นะครับ ก็ถือว่า 10 กว่าปีแล้วล่ะนะฮะ ถือว่าแบบย้อนยุคนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิป ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ กับในเรื่องของการ maintenance ดูแลบำรุงรักษาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดหาง ชุดลูกปืนนะครับ swash plate ชุด head หรือว่าจะเป็นในการปรับแต่งนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามรับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับลำนี้ก็เดี๋ยวผมเอาไว้บินเองนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจตัว X3 ลำนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมว่าจะ หงายท้องตีลังกาให้ดูทดสอบให้กับท่านผู้ชมได้ดูใครอยากได้ลำนี้ก็รีบทักมานะครับ 13,000 บาทนะครับสำหรับลำนี้ สภาพนี่กิฟมากนะครับ เป็นฟอร์มูล่านะครับ มีครอบหางด้วยนะครับสำหรับลำนี้ ชุดไฟนี่คือเทพๆเลยนะฮะ ยังไงก็ติดตามรับชม ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโพเพแล้วนะฮะ ตรงนี้ใช้ได้เลยนะครับ ในช่วงเวลาตอนเย็นเนี่ยก็ถือว่า มาซ้อมบินหอ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องบินปีกเนี่ยโอ้จะต้องมีรันเวย์นิดนึง ตรงนี้ <laughs> ไม่มี <laughs> ยังไงก็ติดตามรับชมกับช่องเอกสายหมุนนะครับ เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆแหละนะครับ กับคอนเทนต์ที่ท่านผู้ชมดูแล้วจะต้องให้ความสนใจใครที่มีฮอทารอตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทีเล็ก ALIGN 450 ทารอตโปร นะครับ ก็ติดตามรับชมแล้วก็ดูในเรื่องของการปรับแต่งการดูแลรักษากันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับช่อง เอกสายหมุน Channel นะครับ กับ YouTube แบบนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพรุ่งนี้วันหยุดนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train.